ด้วย แล้วก็
อา
ให้คนตาบอดเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเอาลูก
มีอย่างงั้นเลยนะโอ
ขาย ครับ
้
แล้วผมคิดดูว่าคนตาบอดเขายากขนาดไหน เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเกิดวัวควายดุอะไรขนาดไหน แต่เขาเอาความรักไง เขาเอาความใจใส่ความเอาใจใส่มามาทำทำไปมันอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมันสนิทกันได้
อืม
มันคลุกคลีกันได้
อืม
เขาลำบากกว่าเราขนาดไหนไปเอาฟางมาให้วัวควายโคตรยากลำบาก แล้วจะรู้ไหมว่าควายวัวควายเป็นแผลตรงไหนเป็นอะไรตรงไหน คิดดูเขายังเขายังอยากเลี้ยงเขายังมีโครงการให้คนตาบอดเลี้ยงได้
อื ม
แล้วเราตาดีเรามือดีแขนดีโอ้โหผมน่าอายเขามากเลย ถ้าเกิดว่าเราท้อเราไม่สู้
อืม ครับผม
น่าอายมากเลยทั้งๆที่เรามีอยู่แล้วไปขายทิ้งทำไมพี่น้องปัญหาเยอะครับ
นะ
แล้วเสียงนกเสียงกาก็เยอะครับ
อะ ผมชอบมากเลยไอ้เสียงนกเสียงกาเนี่ย มียังไงบ้าง?
ก็ไปซื้อทำไมราคาเป็นแสนไปขายที่ไหน ผมบอกขายดวงจันทร์ ไปขายที่ดวงจันทร์ ก็ไม่ใช่ผมคนแรกที่ไหนที่ซื้อเป็นแสน คนอื่นเขาซื้อเป็นสิบล้าน
ล้าน อา
สิบห้าล้าน
อา
แล้วทำไมคุณไม่พูด ผมซื้อเป็นแสนจะเป็นไร ไม่ใช่ว่าผมคนแรกในโลกที่ซื้อวัวควายราคาแสน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนอื่นในเมื่อเขาซื้อเขาขายได้แล้ว แล้วผมซื้อผมขายไม่ได้ได้ไง
อา อา
ใช่ไหม เขาก็สองมือ ผมก็สองมือ
ครับผม
หนึ่งความคิดหนึ่งสมองเหมือนืกัน
อ ม
ผมไม่ได้กลัวอะไร ถ้าผมมัวแต่กลัว ผมไม่กล้าทำอะไรหรอก
อืม ๆ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ ส สถานการณ์ราคาวัวช่วงสงคราม
ราคาวัวถูกมากครับ ช่วงนี้มันทุกอย่างเลยครับ รัฐบาลเสถียรภาพรัฐบาลก็ไม่มี ตอนนี้พูดได้เลยว่ามันไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็มีสงครามมีอะไร และประกอบกับภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำทุกอย่างมันรวมมาถึง
อื ม
ผมว่าไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วแหละ
วัวนะ
ทั้งวัวทั้งควายไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วแหละ
ทำไมครับ?
ก็มันถูกสุดแล้ว
ตอนนี้นะ
ใช่ มันมาอิงราคากิโลกันหมดแล้ว ก็ถือว่ามันถูกสุดแล้ว
สงคราม
สงคราม
พม่า
การเมือง
อา
ทุกอย่างเลย
ครับผม
แล้วก็ประกอบกับมือใหม่ตามกระแสใจท้อถอยอยากจะขายอย่างเดียวตอนนี้โทรมาผมเป็นเป็นว่าเล่นเลยอยากขายเมื่อก่อนอยากซื้อ
ทำไมครับ? อา
แต่ตอนนี้พอพอเกิดภาวะแบบนี้คนที่ไม่รักจริงตามกระแสมันก็เป็นงี้แหละครับ
อยากโทรให้ไปซื้อบ่?
ใช่โทรให้ไปซื้อโทรให้หาคนซื้อให้
อา
ผมซื้อมาแสนสองผมจะขายเอาแต่ทุนคืน คุณอย่าอย่าคิดไปถึงแสนเลยครับ ตอนนี้มันมันมันตามเนื้อผ้า ถ้าคุณอยากขายตอนนี้คุณก็ต้องยอมเจ็บตัว
อ๋อ อืม
ถ้าคุณเล่นว่าเอาแต่ราคาเดิมไม่ให้ขาดทุน ผมไม่สามารถไปขายคุณได้หรอก
อืม
ถ้าผมติดต่อลูกค้าแถวดาวอังคารได้ ผมอาจจะขายให้คุณได้ แต่ภาวะตลาดความเป็นจริงก็คือเราต้องยอมรับความเป็นจริง
ให้ยอมรับอะไรบ้าง?
ก็ยอมรับราคาณปัจจุบันครับ ไม่ใช่ว่าเอาราคาเดิมปั่นกระแสกันมา
อืม
มาซื้อขายกัน ราคาทุกวันเป็นขนาดไหนก็ต้องอย่างนั้น
อืม
ก็ต้องยอมกันทุกคน
ครับผม
ถ้างั้นไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อกันหรอก
อืม ๆ
หรือไม่ ผมเคยแนะนำทางที่ดีก็คือต้องคุณต้องอดทน อย่าไปขายทิ้ง อย่างนี้คนขายก็ถือว่าถือว่าขายทิ้งเลย
อ๋อ
คือว่าไม่เอาแล้วอาชีพนี้
ครับ ครับผม
แต่พอมันเริ่มแพงมาอีกทีก็วิ่งซื้อกันอีกที
อืม
พวกนี้จะขาดทุนตลอดเวลา ขาดทุนตั้งแต่ความคิดตั้งแต่
อ
การจัดืการตั้งแต่อะไรหมดแล้ว
ม ถูกต้องครับ
ใช่
อันนี้
แต่อย่างผมเอากำไรต่อกำไรมาเล่นจนไม่รู้กี่ต่อแล้วตั้งแต่ สามสี่สิบปีที่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ครับผม
ผมก็ว่าอาชีพนี้ก็ยังอยู่ได้ ผมส่งลูกเรียน
อืม
จบไปหลายคนจบปริญญาตรี
ครับผม
เรียนดีๆ เรียนวิศวะเรียนพยาบาลเรียนอะไรจบไป
ครับผม แสดงว่าเราเป็นต้นน้ำ
ใช่ เราต้นน้ำด้วยแล้วเราอิงธรรมชาติ เอาอยู่กับความเป็นจริงด้วย
อืม
ก็เหมือนที่ผมบอกว่าผมซื้อ ผมไม่เคยซื้อราคาสวยงาม
ครับผม
แต่ผมจะเลือกตัวที่สวยงาม แต่ผมไม่เคยซื้อราคาสวยงาม อันนี้คือประสบการณ์มันสอนเรามา
ผมชอบคำนี้เลย
ใช่ เพราะว่าถ้าเราเอาสวยงามแล้วเอาแต่ราคาขนาดไหนก็ ผมว่าเจ๊งตั้งแต่ความคิดของคุณแล้ว
อื ม
ใช่ไหม
ซื้อวัวสวยงาม แต่ไม่ได้ซื้อราคาสวยงามเฮ้ย
ใช่
มันหายากนะ
ใช่
มันเปิดโลกผมอีกแล้วนะ
เนี่ยตัวเนี้ยสวยไหมล่ะ
สวยครับ
ผมซื้อหกหมื่นเจ็ด ผมขายณเวลานี้ผมก็ต้องขายเป็นแสน
อืม คิดว่าไปได้ไหม
ได้ครับ
สาเหตุไหนที่คิดว่าไปได้
มี ก็ก็ลูกค้ามาดูก็บอกว่าแสนหนึ่งหลายคนแสนหนึ่งอะผมืเอาแสนหนึ่งผมเอา
อ มครับผม ครับผม
แค่นี้ก็รู้แล้วว่า เออ ที่เราเลือกมาสายตาเราได้
อืม
เราไปได้ แล้วผมทับไปสี่สิบกว่าแม่แล้ว
ครับผม
ผสมไปสี่สิบกว่าแม่แล้วแม่ละแปดร้อย
อ้อ
แล้ว ตัวมันถ้าผมขายหนึ่งแสนมันก็ไม่ได้ขาดทุน
ครับผม
แต่ผมไม่ได้เดือดร้อนจะขาย
อืม
ผมเก็บไว้ก็ได้ เพราะว่าวัวมันเพิ่งสามปีกว่า
ครับผม สีสันสวยงามมากนะ
ครับตัวนี้ไม่มีที่ติครับ
อืม เออ
หน้าตา
อา
หัวหูอะไรคือบราห์มัน
ครับ จ๋าเลยนะ
หมื่นเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม
<coughs> สวยมาก
อา ผมชอบที่ผู้ใหญ่บอกเมื่อกี้นะว่า มันไม่จำเป็นหรือมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากก็ทนไปก่อน
ใช่ต้องอดทนครับ ทุกทุกอย่างแหละ ถ้าไม่ว่าอาชีพไหน ถ้าเราไม่อดทนพังทุกทุกทุกงาน
อืม
คุณคิดดูว่า ทำไมเขาประสบความสำเร็จในเรื่องวัวเรื่องควายมาตั้งไม่รู้กี่คนทำไมคุณไม่มองตรงตรงนั้น แล้วเบื้องหลังที่เขาประสบความสำเร็จเขาล้มมากี่ครั้ง
อืม
ไม่ใช่คุณทำครั้งแรกแล้วจะให้ประสบความสำเร็จ ไม่มีหรอกครับทำเครื่องบินครั้งแรกแล้วบินได้เลย ไม่มีหรอกครับ
ใช่ครับ
ครับ มันต้องประสบความล้มเหลว ต้องมีคน ตายคนเกิดอุบัติเหตุไปไม่รู้กี่
กี่ครั้งนะอาถึง
กี่ครั้ง กว่าจะกว่าจะได้ที่เรามาเห็นที่เบ็ดเสร็จสมบูรณ์นี่แล้ว
ครับผม ขนาดว่าเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ก็ยังมีปัญหานะ
ก็ยังมีปัญหาครับ
อาใช่ครับ
ปัญหามันไม่มีไม่มีหมด ทุกคนต้องเจอปัญหา
อืม
ปัญหานี้หมดไปปัญหาใหม่ต้องเข้ามา
ครับผม อืม
เพราะอะไรที่เจอปัญหาเพื่อให้เราโตขึ้น
โอ
เพื่อให้เราแกร่งขึ้น
้ ครับผม
เพื่อให้เรารับกับสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าภาวะสงครามไม่ว่าภาวะอะไร
อืม
ถ้าอย่างเรารับได้หมด
ครับผม ครับ
หลายคนก็อพยพหนีไปนั้นมานี้ผมบอกผมจะหนีไปไหน
อา ทำไมไม่หนี
ผม เพราะว่าผมถือว่าเกิดมาครั้งเดียวก็ตายครั้งเดียว ถ้าไม่ตายเนี่ยผมเสียใจ เพราะว่าคนอื่นตายได้แล้วผมตายไม่ได้นี่ลำบาก
กลัวตายไหม
ไม่กลัวครับ
ทำไมถึงไม่กลัวครับ?
เพราะเกิดแก่เจ็บตายมัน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 เป็นเรื่องของความเป็นจริง
อา
แล้วเราจะกลัวอะไรกับความเป็นจริง ถ้าเรากลัวแสดงว่าเรารับความเป็นจริงไม่ได้
โอ้
รับความจริงไม่ได้
ใช่ ๆ ๆ
คนที่รับความจริงไม่ได้ มันก็อยู่ในในโลกแห่งความหลอกลวงมาตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ
อื ม
ถ้าเรารับความจริงได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ
อา
เราไม่ได้เครียดอะไรกับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะไรมากมาย
ครับผม
จะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะไร ถ้าเขาจะให้ผมตายในแบบนั้น ผมหนีไปตรงไหนก็ไม่พ้นหรอก
อืม
ใช่ไหม
อา ๆ ผมเข้าใจแล้ว ครับผม
เออ
แสดงว่าก็มันทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมาหมดแล้วเนาะ
ถูกกำหนดมาหมดแล้วว่าจะให้เกิดสงครามกันให้เกิดอะไรมันถูกกำหนดมาหมดแล้ว
ครับผม อืม ครับผม
ครับ เพียงแต่ว่ามันจะเกิดวันไหนแค่นั้นเอง
เราเหมือนผู้แสดง
ใช่
อา
โลกโลกนี้ก็เป็นเหมือนละครทุกอย่างมันไม่ใช่ความจริง
ครับ
ทุกอย่างแบบนี้ก็ไม่ใช่ของเราทั้งหมด
อืม
ในเมื่อเราตายไปมันเป็นของใครก็ไม่รู้
ครับผม
เหมือนที่เขาเขาเถียงกันเรื่องที่ดินที่อะไร ผมยังไม่เคยเห็นใครเอาไปได้สักคนหนึ่งคนที่ตายไป
ครับผม
แต่อยากจะมีปัญหาทำไมกันไม่เข้าใจ
ครับผม คุยไปคุยมาก็ได้คุยการใช้ชีวิตเลยนะ ผู้ชมครับ
ใช่ก็เพราะว่ามันเป็นเกร็ดความรู้และความเป็นจริงที่ที่น่าจะเอาไปใช้ไม่ได้มากก็น้อย
อา อืม
ครับ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบเยอะครับ การใช้ชีวิตมันไม่ใช่ว่าจะสวยหรู
ครับผม
โรยด้วยดอกกุหลาบมันไม่ใช่หรอกครับ
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่มาทำธุรกิจเลี้ยงวัว หรืออาชีพเลี้ยงวัวเนี่ย ปัญหาเยอะมากนะ ว่าต้องได้ทดลองของเยอะเหมือนกันนะ
ปัญหาเยอะครับ แล้วเสียงนกเสียงกาก็เยอะครับ
อา ผมชอบมากเลยไอ้เสียงนกเสียงกาเนี่ย มียังไงบ้าง?
ก็ไปซื้อทำไมราคาเป็นแสนไปขายที่ไหน ผมบอกขายดวงจันทร์ ไปขายที่ดวงจันทร์ ก็ไม่ใช่ผมคนแรกที่ไหนที่ซื้อเป็นแสน คนอื่นเขาซื้อเป็นสิบล้าน
ล้าน อา
สิบห้าล้าน
อา
แล้วทำไมคุณไม่พูด ผมซื้อเป็นแสนจะเป็นไร ไม่ใช่ว่าผมคนแรกในโลกที่ซื้อวัวควายราคาแสน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนอื่นในเมื่อเขาซื้อเขาขายได้แล้ว แล้วผมซื้อผมขายไม่ได้ได้ไง
อา อา
ใช่ไหม เขาก็สองมือผมก็สองมือ
ครับผม
หนึ่งความคิดหนึ่งสมองเหมือนืกัน
อ ม
ผมไม่ได้กลัวอะไรถ้าผมมัวแต่กลัวผมไม่กล้าทำอะไรหรอก
อืม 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 ผมว่าดีนะผู้ชมครับ
ใช่
มันชัด
ถ้าเราชอบเรายึดมั่นจริงๆเราเอาแน่เอานอนจริงๆเราไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้ามัวแต่กลัวมันไม่ได้หรอกทำอะไรก็ไม่ได้ถ้ากลัว
อืม ครับผม
แต่ถ้าเราไม่กลัวทำอะไรก็ได้แต่ขอให้เก่งทุกด้านครับด้านอารมณ์ด้วยทั้ง
ต่อ อื
อี คิว ทั้ง ไอคิว
ม
อย่าเก่งแต่ ไอ คิว และ อี คิว ไม่ได้มันอยู่ร่วมกับใครในสังคมนี้มันอยู่ร่วมกันไม่ได้
โอ้ คำพูดนี้ดีนะผู้ชมครับ
ครับ
อย่าเก่งอย่างเดียว
ให้ ให้ให้มันพร้อมครับ
อ่า อ่า
ไอ คิว ไม่เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ อี คิว มันดี
อ่า
มันจะอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ไม่เป็นภาระสังคม
อืม ครับผม
ครับ
ผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหลงทางเนาะหรือว่าไม่มีกำลังใจนะ
ครับ ครับ
ท้อแท้นี่ ว่าดูคลิปนี้นี่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ
อ่า มัน
เห็นไหมคนตาบอดเขายังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ยังมีคนที่ว่าบริจาคมีโครงการให้คนตาบอดมีงานทำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเราตาไม่บอดอ่ะไอ้วัวถูกแค่นี้ควายถูกแค่นี้ทำไมเราไปท้อขนาดนั้น
เออ
คุณดูคนตาบอดเขายังอยากเลี้ยงเขายังได้ที่รุ่งโรจน์ฟาร์มที่เขาเป็นตัวแทนที่รับบริจาควัวควายเขาก็มีของเขาด้วยแล้วก็
อ่า อ่า
ให้คนตาบอดเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเอาลูก
มีอย่างนั้นเลยนะโอ
ขาย ครับ
้
แล้วผมคิดดูว่าคนตาบอดเขายากขนาดไหนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเกิดวัวควายดุอะไรขนาดไหนแต่เขาเอาความรักไงเขาเอาความใจใส่ความเอาใจใส่มามาทำทำไปมันอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมันสนิทกันได้มันคลุกคลีกันได้
อืม อืม
เขาลำบากกับเราขนาดไหนไปเอาฟางมาให้วัวควายโคตรยากลำบากแล้วจะรู้ไหมว่าควายวัวควายเป็นแผลตรงไหนเป็นอะไรตรงไหนคิดดูเขายังเขายังอยากเลี้ยงเขายังมีโครงการให้คนตาบอดเลี้ยงได้
อืม
แล้วเราตาดีเรามือดีแขนดีโอ้โหผมน่าอายเขามากเลยถ้าเกิดว่าเราท้อเราไม่สู้
อืม ครับผม
น่าอายมากเลยทั้งๆที่เรามีอยู่แล้วไปขายทิ้งทำไมพี่น้องราคาอย่างนี้เราก็เอาอย่างนี้ไปก่อน
ครับผม
ราคาถูกแต่ยังยังเป็นหมื่นกว่าอย่างอย่างอย่างลูกไอ้ตองเก้าผมยานมตัวผู้โครงสร้างใหญ่ๆเขาเอาไปคุ้นต่อขายตัวละหมื่นสามหมื่นสี่
อืม
แล้วจะไปเอาอะไรอีกมันจะถูกอะไรขนาดนั้น
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงเราดีอ่ะเราสู้ต่อไปครับเหมือนเราเรียนนะกว่าเราจะเรียนจบได้เป็นครูมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีสิบหกปี
กว่าจะสอบได้อีกต่างหากนะ
ใช่กว่าจะสอบได้แต่ครับ
อา ครับ
แล้วถ้าเราท้อกลางคันก็เลิกเรียนกันทั้งหมดแหละครับ
ใช่
แล้วลงทุนเยอะกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช่ไหม
ใช่ๆ
เยอะกว่าแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่คิดถึงบ้าง
อืม
การเรียนนี่โอ้โหลงทุนเยอะมากเลยผมส่งลูกเรียนแต่ละคนผมจะรู้เลยว่ามันหมดเท่าไหร่ลูกผมสามคนช่วงมหาลัยเรียนมหาลัยสามคนผมหมดห้าล้านนะเฉพาะมหาลัยนะตั้งแต่
อืม อืม
เด็กเล็กอนุบาลอะไรมาไม่ต้องคิดนะ
เอาแค่มหาลัยนะ
มหาลัยวิศวะสองคนกับพยาบาลหนึ่งคนนี่ผมหมดห้าล้าน
อ๋อ ครับผม ไปหาเงินที่ไหนได้
มันก็นี่จากจากเนี่ยพวกเขาเนี่ยแหละถึงผมไม่ทิ้งพวกเขาไงจะถูกจะแพงผมก็สู้
อ๋อ